อยู่ตอนสมัยผมเป็นนายก มีความรู้สึกว่าเศรษฐกิจ มันดีคล่องตัวหาเงินง่าย ปีเจ็ดสิบเพื่อไทยกลับมารอบสอง นายกอิงกลับมารอบสอง จะเจอแบบไทยรักไทยตอนนั้นแน่นอน พวกเราเป็นพวกมีผลงานทำงานมาแล้ว แล้วก็พูดอะไรทำหมด วันนี้ใครอายุเกินหกสิบบ้าง วันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา เงินจะเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาท ส่วนคนอายุต่ำกว่าหกสิบถึงอายุสิบหกปี รอนิดหนึ่งหลังหลังจากเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยประมาณมีนาเมษาก็จะทยอยเข้าบัญชี พรรคเพื่อไทยพูดอะไรไว้ทำหมด แต่วันนี้มันอาจจะช้ากว่าเดิมเพราะว่าพรรคไม่ได้คุมกระทรวงทุกกระทรวงเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ ระบบราชการก็ เปลี่ยนไปเยอะ